สัปดาห์นี้พามาชมเหล่ามวลหมู่แมลงที่รุมกินกล้วยสุกในสวน แมลงวันผลไม้และผึ้งมิ้ม เป็นผึ้งขนาดเล็กจิ๋วที่มารุมกินกล้วยกับเขาด้วยนะครับ แมลงวันฝรั่งนะครับแบคโทเซล่าหรือแมลงวันทอง ทั้งนี้เราก็ไม่ทราบวัตถุประสงค์นะครับ มันอาจจะมาวางไข่ หรืออาจจะมาดูดกินน้ำเลี้ยงจากภายในกล้วย เมื่อเจอเจ้าแมลงวันหัวเขียวนะครับ ก็คอมเมนต์กันเล็กน้อย ครับก่อนจะแยกย้ายกันไปนะครับ เจ้าแมลงวันผลไม้หรือ fruity fly เป็นสกุลแบคโทไลซ่า ตัวเมียจะมีขนาดใหญ่กว่าตัวผู้นะครับ สร้างความเสียหายกับผลไม้ไทยค่อนข้างสูงนะครับ จึงมีการควบคุมและกำจัด นอกจากจะพบเจอที่กล้วยแล้วนะครับ ยังเจอที่ดอกไม้คิวบาโนลาโดมิเทนซิสไม้หายากด้วยเช่นเดียวกัน เจ้านี้ก็มีสีสันสวยงาม แต่ก็แฝงไปด้วยความร้ายกาจนะครับ ชมคลิปตัวที่ยาวกว่านี้ได้ในโหมดวิดีโอครับ